สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูศึกดวลฝ่ายปีศาจกันนะครับกับตัวละครอย่างด้วงในคอของเจ้าเกริวกันซุปนะครับจะมาดูกันนะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับโอเคเรามาดูทีมแชมป์ก่อนละกันนะครับใช้ตัวละครอย่างเจ้าเกริวกันซุป4ดาวครับโกเกสึ2ดาวยุงล่าง2 5ดาว5ดาวม่วงโบรอนนะครับ5ดาว4ดาวม่วงด้วงล่าง2 5ดาว5ดาวม่วงโซนิกล่าง2 5ดาว5ดาวม่วงนั่นเองนะฮะนี่จะเป็นแนวทางของฝั่งทีมปีศาจเองนะครับส่วนรูปโปรไฟล์ยุงล่าง1นะครับพลัง33ล้านนะครับตัวละครอย่างเจ้าโซนิกล่าง2ครับเจ้าเกริวกันซุป4ดาวฮะด้วงล่าง2 5ดาว5ดาวม่วงยุงล่าง2 5ดาว5ดาวม่วงเจ้าบาคุสันนะครับที่เป็น4ดาวแล้วก็เจ้านกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับโอเคมาดูการต่อสู้ดีกว่านะครับก็เปิดมานะครับเป็นฝั่งสีน้ำเงินของฝั่งแชมป์ที่ได้เปิดก่อนโดยเจ้าโซนิกล่าง2เองนะฮะเป็นการตีไปโดนเจ้านกฟีนิกซ์ด้วยนะครับแม่จัดทีมเนี่ยดีมากครับโดนใส่เจ้านกฟีนิกซ์ไป1ทีที่6ล้าน8นะครับนกฟีนิกซ์ติดไม่ยอดทองพิเศษไปก่อน1ทีฮะซึ่งเมื่อสังเกตนะครับมันติดไม่ยอดทองพิเศษไปแล้วเนี่ยมันจะตายด้วยนะครับเหมือนกับว่ามันเป็นการทับกันเลยนะนี่ฮะโบรอสยิงเข้าไปครับที่10ล้านนะครับติดไม่ย่อท้อพิเศษไปเลยครับโซนิกกับยุงแดงฮะดวงล่าง2นะครับก็ตามไปย้ำอีก1ครั้งใส่เจ้าเกลิวกันซุปไป1ทีที่7ล้านครับโอ้โหต่อยแรงมากท่านผู้ชมต่อยกันไปอีก1ครั้งนะครับเจ้าเกลิวกันซุปเนี่ยก็ติดไม่ย่อท้อพิเศษไปเหมือนกันครับฝั่งนู้นเนี่ยปาดเข้ามาใส่โบรอสไป1ทีนะครับโบรอสยังโชคดีครับยังมีลูกน้องของมันเนี่ยถึง2ตัวครับเป็น passive พิเศษ2เองนะฮะเป็นความโหดของตัวละครอย่างโบรอสเลยเองนะครับซึ่งผมเนี่ยลองไปอ่านความสามารถของตัวละครอย่างเจ้าเกลิวซุปในอนิเมะนะซึ่งมันเป็นตัวละครที่บอกกันว่าสามารถสร้างหลุมดำได้เลยนะครับซึ่งเท่ากับว่ามันน่าจะโหดกว่าทัตสึมากิในอนิเมะอยู่แล้วนะครับคือเป็นตัวละครที่เก่งอะแต่ว่าไปเจอกับไซตามะก่อนเท่านั้นแหละนะครับ <laughs> โอเคครับโจมตีไปต่อนะครับหมายฮะด้วงเข้ามาต่อยทางด้านของยุงแดงก่อน1ทีครับง้างหมัดทุบยุงแดงไป1ครั้งที่4ล้าน4นั่นเองนะครับยุงจิ้มตามไป1ครั้งนะครับเพื่อจะสังเกตเห็นว่าฝั่งเราเนี่ยไม่ค่อยโดน damage นะเนื่องจากมีตัวละครอย่างลูกน้องของโบรอสเนี่ยคอยรับ damage ถึง 80% นั่นเองนะครับเป็นความโหดของโบรอสเลยนะเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันยังคงติด meta ของในลานประลองด้วยนะครับตัวละครอย่างโบรอสเดี๋ยวผมพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะลงคลิปของคุณ kamman ให้ดูนะน่าจะใช่นะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นคลิปของคุณ kamman เนาะต่อยเข้ามาครับแล้วก็บาคุซันครับโจมตีมาปกติไปทีหนึ่งครับจิ้มใส่เจ้าโกเกสึครับโกเกสึยังคงยืนไหวอยู่นะนี่ขนาดเป็นแค่2ดาวนะครับยุงแดงจิ้มตามไปที่2ล้าน5ครับ นี่นะฮะเป็น ulti ของตัวละครอย่างเจ้าเกริวกันซุปครับบึ๊บไป1ทีครับที่4ล้านนะซึ่งโจมตีแรงนะครับถือว่าแรงเลยแล้วก็เป็นตัวละครที่โคตรดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยควรจะสุ่มตัวละครอย่างด้วงกับเจ้าเกริวกันซุปไปนะซึ่งถ้าอยากจะปั้นทีมปีศาจเลยเนี่ยก็ควรจะสุ่มโบรอสร่าง2มาด้วยนะครับเป็นตัวละครที่แบบอยู่ใน comp ของปีศาจแล้วเนี่ยโคตรโหดนะครับนี่ฮะดูดิการสร้าง damage ต่างๆนานาเนี่ยคือแบบสุดยอดจริงๆครับนี่ฮะโซนิกปาดเข้าไป1ทีครับก็คือเข้าใส่เจ้าบาคุซันไปแค่1นะครับเนื่องจากติดไม่ยอท้อพิเศษอยู่แต่ว่า มันจะไม่โดน damage เพิ่มเติมแล้วนะฮะนี่ฮะโบรอสยิงเข้าไปที่6 ล้าน 5นะครับติดไม่ย่อดอกกันอีกแล้วโอ้ฝั่งนู้นเนี่ยโดนหนักๆเลยนะครับมีตัวละครอย่างด้วงนะที่ยังไม่โดนนะครับซึ่งถ้าโบรอสเนี่ยไปยิงใส่ด้วงเนี่ยฝั่งเราก็น่าจะเจ็บเหมือนกันแหละนะครับด้วงฝั่งเขาน่าจะโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยยุงจิ้มเข้าไปหนึ่งทีครับใส่เจ้าเกณฑ์ริวกันซุปนะครับคือด้วงฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งสีแดงเนี่ยแทบจะเลือดไม่ลดเลยนะครับเป็นตัวละครที่แบบยืนโหดมากนะฮะต้องไปเจอกับพวกตัวละครอย่างกระบองเหล็กอะที่มันจะเอาลงได้ง่ายๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมมองว่าในทีมปีศาจเนี่ยตัวละครอย่างด้วงเนี่ยคือโหดที่สุดละนะครับมันไม่แทบจะไม่มีตัวละครอะไรเอามันลงเลยนะครับโบลอสยิงเนี่ยก็เหมือนว่าจะตายเองด้วยนะเพราะอยู่ในคอของเจ้าเกลิวกันซุปได้เนี่ยตัวละครอย่างด้วงเนี่ยจะเจ๋งมากๆเลยนะครับนี่ฮะยุงแดงจิ้มเข้ามาครับฝั่งเราเริ่มมีการติดไม่ยอดพิเศษไปมากแล้วนะครับ นานครับเกมนี้ผมบอกเลยว่านานมากเพราะว่าเจอตัวละครอย่างด้วงทั้งคู่นะแล้วก็เป็นตัวละครอย่างด้วงที่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับไปฮะโนฟีนิกครับโผบินหนึ่งครั้งทิ้งลูกไฟติ้วๆเข้าไปครับที่ล้านสองนะถือว่าไม่ได้แรงมากมายนะครับแต่ว่าติดเผาไหม้ไปด้วยเนาะนี่ครับโจมตีไปครับยุงจิ้มตามใส่ด้วงโอ้โหจิ้มแรงจังสะท้อนเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อนนะให้ด้วงมาโจมตีก่อน ซึ่งสะท้อนน่าจะแรงอยู่นะเมื่อกี้จิ้มแรงมากบึ๊บเข้าไปครับ ปึ๊บเข้าไปโอเคสะท้อนเข้าไปที่5ล้านกว่านะครับถือว่าไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยลูกน้องโบรสฝั่งเราเนี่ยน่าจะหมดละนะฮะก็จะเป็นการโจมตีแบบเข้าเนื้อแล้วนะครับฝั่งนู้นเนี่ยก็ยังยืนโหดอยู่นะยังยืนครบ5ตัวเลยนะครับหายไปแค่เจ้าเกลิวกันซุปเท่านั้นนะครับ นี่ขนาดฝั่งเขาเนี่ยไม่มีโบรสเนี่ยคอยรับ damage ด้วยนะครับฝั่งเขาก็น่าจะโหดเอาเรื่องเลย นี่ฮะมีตัวละครอย่างด้วงตัวเดียวเนี่ยบอกเลยว่าแจ๋วเลยครับไปครับดวงทุบใส่เจ้าเกลิวกันซุป1ทีฮะนี่ครับยังไม่ตายครับ ทางด้านของไม่เยอะท้อพิเศษเนี่ยยังไม่หมดนะแต่เท่าที่มองเนี่ยคือเหมือนว่ามันจะทับกันนะครับเพื่อนๆมองเห็นผมไหมว่าอย่างพวกนกฟีนิกซ์เนี่ยเวลาที่มันตายเกิดนะครับมันติดไม่เยอะท้อไปก่อนนะครับถึงเลือดมันจะเหลือแค่นั้นเนี่ยมันก็ตายลงไปนะเว้ยแต่ว่าไม่เยอะท้อขั้นพิเศษของมันเนี่ยก็จะสร้างขึ้นมานะครับเห็นไหมมันหมดไปไวมากนะครับนกฟีนิกซ์พวกหมาเฝ้าบ้านอะไรเงี้ยเนี่ยรู้สึกว่าทับกันนะครับ โบลอสยิงเข้าไปครับ17ล้านฮะดูสะท้อนครับเท่าไหร่ ติดไม่เยอะท้อพิเศษรอบหนึ่งนะนี่แน่44ล้าน damage ท่านผู้ชมฝั่งเรานะครับติดไม่เยอะท้อเกือบทุกตัวครับยกเว้นด้วงครับด้วงถึกจัดทุบเข้าไป1ทีครับนี่จิ้มมานกยุงแดงจิ้มเข้ามานะครับนกฟินิกซ์เนี่ยก็นอนรอการเกิดนะครับมีตัวละครอย่างด้วงนี้สร้าง damage อย่างต่อเนื่องนะทุบเข้ามาใส่ยุงไป1ทีนะครับ อ่ะไปฝั่งเราก็ได้ส่วนบ้างนะครับด้วงเนี้ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับเป็นตัวละครที่เฮ้ยร่างแรกเนี่ยก็เก่งแล้วนะพอมาเป็นร่าง2เนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับผมอยากให้พวกอะตอมิกอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีร่าง2เลยนะเพื่อนๆคิดว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับคือตอนร่างแรกของมันเนี่ยก็ติด meta กันแบบหนักหน่วงแล้วนะครับถ้าเป็นตัวละครที่เป็นแบบฝ่ายฮีโร่ขวัญใจน้องๆเนี่ยผมมองว่าพวกอะตอมิกเนี่ยน่าจะเก่งมากๆเลยนะครับพวกแฟลชประกายแสงอะไรเงี้ยพวกอัศวินจักรกลร่าง2อะไรเงี้ยน่าจะเจ๋งมากๆเลยนะครับก็ต้องรอดู meta ต่อไปเรื่อยๆนะนี่ครับดวงก็ยังคงยืนแบบ ต่อยแบบดูดเลือดดูดเลือดโอ้โหมาเลยครับเจ้าบาคุซันสับไป1ทีครับที่เกือบ2ล้านนะแล้วก็มีการลด damage ตัวละครอย่างเจ้าโกเกสึไปด้วยนะครับและก็ลด damage ตัวละครอย่างด้วงฝั่งเรามาด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นความโหดของตัวละครอย่างเจ้าบาคุซันร่างปีศาจเองนะครับก็เห็นในดูเดลไทม์เนี่ยเล่นกันเยอะมากนะครับแต่ว่าในลานประลองเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็มีทีมที่ผมเห็นปั้นอยู่เนี่ยก็ เขาไม่มีคอของเจ้าเกริวกันซุปไงถ้ามีคอเจ้าเกริวกันซุปเขาก็จะเก่งขึ้นมาอยู่หน่อยนะฮะโอ้เท่าไหร่23ล้านหรือน่า ตายห่าเลยครับฝั่งเรา <laughs> โดนสะท้อนของด้วงตัวเดียวครับอ้าวพลิกกลับมาครับเป็นฝั่งเขาเหลือ2ตัวฝั่งเราเหลือด้วงตัวเดียวแล้วครับนี่ฮะคือความโหดของตัวละครอย่างด้วงครับเวลาเจอกับโบรอสเนี่ยต้องทำใจอย่างหนึ่งครับว่าด้วงเราต้องโหดกว่าเขานะถ้าด้วงเราไม่โหดกว่าเขาเนี่ยเวลาโบรอสไปยิงเนี่ยฝั่งเราจะตายเองได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าด้วงฝั่งเราเนี่ยน่าจะโหดกว่าเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยเลือดแทบไม่ยุบเลยครับฝั่งเขาเนี่ยยุบเอายุบเอาเลยนะมีการฟื้นขึ้นมาจากเลือดด้วยนะครับโอ้โหต่อยกันแย่ครับอย่างเงี้ย10 turn แน่นอนครับฝั่งนู้นเนี่ยหายไปแล้วครับมาเลยครับเจ้าบาคุซันร่างปีศาจครับกับการตายเกิดของมันนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วงนะครับไปต่อยตัวละครอย่างด้วงแทนนะครับโดนลด damage อีกรอบหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยโดนสะท้อนตายก่อนหรือเปล่า รอดูก่อนนะครับว่าจะโดนสะท้อนตายก่อนหรือไม่นะครับ7 ล้าน 4ครับสะท้อนเท่าไหร่ เอ้ยยังติดเป็นยอดดอกขั้นพิเศษอยู่นะครับเหลืออีก1รอบด้วยมั้ง นี่ครับทุบเข้าไปก่อน ปึ๊บนี่ครับสะท้อนตายจริงด้วยครับเข้าไปที่เกือบ2ล้านนะครับคือสะท้อนมันเนี่ยจะขึ้นมาหลังจากที่ตัวละครอย่างด้วงเนี่ยมันไล่ล่าเขานะครับก็คือมันจะขึ้นสะท้อนมาหลักจากหลังช่วงนั้นนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะ เนี่ยฮะจะเป็นการวัดกันแล้วนะครับ10 turn แน่นอนครับคือมันต่อยกันไม่ตายหรอกนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครอย่างด้วงที่ใกล้เคียงกันมากแล้วก็ดูหลอดเลือดครับขึ้นไปจะเต็ม2หลอดแล้วเนี่ยทุบเข้าไปครับที่7 ล้าน 3นะครับมีการเด้งนะติดไม่ยอดขั้นพิเศษอยู่ด้วยนะโอ้โหอย่างโหดครับคือฝั่งเราจะดูดเลือดรัวๆเลยป่ะเนี่ยบับเข้าไปครับที่7 ล้าน 3นะครับฝั่งนู้นก็เด้งเลือดฝั่งเราเลือดเต็มเรียบร้อยครับหมดแล้วนะครับไม่ยอดพิเศษนะครับเมื่อกี้เห็นขึ้นคูณ0อยู่นี่ครับฝั่งเขาต่อยเข้ามาครับที่7 ล้าน 5นะครับฝั่งเราเด้งเลือดเต็มอีกแล้ว <laughs> เด้งเลือดโหดจัดครับด้วงตัวนี้ฮะต่อยเข้าไปอีกหนึ่งทีครับใส่ด้วงฝั่งนู้นที่7 ล้าน 5นะครับเขาต่อยกันแรงมากเลยวะเฮ้ยด้วงเลือดจะหมดนะหายไหม หายนะ ใช่ปะหายเดี๋ยว บับเข้าไปนะครับเรียบร้อยฮะฝั่งเราเป็นฝ่ายชนะเองนะครับโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีทุกคนด้วย